5 รถประหลาด แห่งโลก SCP 1. SCP-462 รถไทม์แมชชีน SCP-462 เป็นรถยนต์ที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมและเก่าแก่หน้าต่างแตก และมีความเสียหายหลายจุด มีสนิมเกาะอยู่เกรอะกรัง รูปทรงภายนอกสามารถระบุยี่ห้อได้ว่าเป็นรถเชฟโรเลตรุ่น EI Camino ที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1968 ภายในรถมีกุญแจเสียบติดแน่นอยู่ตรงจุดสตาร์ทที่ไม่สามารถดึงออกได้จากการทดสอบพบว่าประมาณ 42% ของคนที่หายตัวไปนั้น จะไปโผล่ใกล้เคียงกับในพื้นที่ที่ตัวเองนึกคิดเอาไว้ว่าต้องการที่จะไป แต่ว่าจะไปอยู่ในสถานที่นั้นๆ ในเวลาที่ไม่ใช่เวลาในปัจจุบัน ซึ่งระยะเวลาจะเกิดขึ้นโดยการสุ่มระยะเวลาตั้งแต่ 43 วินาทีจนถึง 7 เดือน แม้ว่า SCP-462 จะสามารถใช้เดินทางข้ามเวลาได้เหมือน Time Machine แต่การจะนำไปใช้นั้นก็เสี่ยงอันตรายเกินไป เพราะมันมักจะส่งผู้โดยสารไปสู่ปลายทางแบบสุ่มช่วงเวลา และจากการทดลองพบว่ามีน้อยคนที่จะถึงปลายทางและกลับมาได้อย่างปลอดภัย หลายครั้งพบว่าผู้ทดลองหายตัวไปแล้ว ปรากฏตัวบนอากาศ แล้วตกลงมาจากความสูง ทำให้บาดเจ็บ พิการ หรือในบางรายก็เสียชีวิต ผู้ทดลองที่โชคดีที่สามารถเดินทางไปแล้วกลับมาได้เล่าว่า พวกเขารู้สึกเหมือนเดินทางไปไม่กี่นาที ทั้งๆที่ในความเป็นจริง พวกเขาหายตัวไปในระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ปัจจุบัน SCP-462 ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด มันยังคงปลอดภัย ตราบใดที่ไม่มีใครพยายามขึ้นไปขับมัน 2. SCP-115 รถบรรทุกจิ๋วทรงพลัง SCP-115 มีสภาพเป็นรถบรรทุกของเล่น พร้อมด้วยรีโมทบังคับ ที่ภายนอกไม่แตกต่างจากของพลาสติกทั่วๆไป ที่พบเห็นได้ตามตลาดร้านขายของเล่น แต่ประสิทธิภาพและคุณสมบัติอื่นๆของ SCP-115 สามารถเทียบเท่าได้กับรถบรรทุกขนาดใหญ่ทั่วไป จากการวิเคราะห์ส่วนประกอบของ SCP-115 พบว่ามันทำมาจากพลาสติกราคาถูกทั่วๆไป เหมือนกับของเล่นชิ้นอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ SCP-115 นั้นมีน้ำหนักที่มากเท่ากับรถบรรทุกของจริง ซึ่งก็คือ 90 ตัน ซึ่งปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุว่ามันมีน้ำหนักที่มากเช่นนี้ได้อย่างไร SCP-115 เคลื่อนไหวได้ด้วยมอเตอร์ และสามารถทำงานได้เหมือนกับรถบรรทุกขนดินทั่วไปทุกอย่าง เว้นแต่ว่ามันมีขนาดที่เล็กเท่านั้นเอง มันถูกควบคุมโดยรีโมทที่เรียกว่า SCP-115-1 มีลักษณะคล้ายกับจอยบังคับที่ใช้บังคับรถบังคับวิทยุของเล่น SCP-115-1 สามารถที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวของ SCP-115 ได้ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงนั้น SCP-115 ไม่มีแผงวงจร หรือตัวรับคลื่นสัญญาณวิทยุใดๆเลยก็ตาม จากการทดสอบได้แสดงให้เห็นว่า นอกจากน้ำหนักที่มากผิดปกติแล้วนั้น SCP-115 ยังมีขีดความสามารถในการบรรทุกของที่ใหญ่กว่าตัวมันได้ ประมาณ 120 ตัน นอกจากนั้น SCP-115 จำเป็นต้องใช้พลังงานจากน้ำมันดีเซล เพื่อการขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีช่องเติมเชื้อเพลิงขนาดเล็กอยู่ด้านซ้าย และมันจะใช้เชื้อเพลิงอย่างสิ้นเปลืองมาก พอๆกับรถบรรทุกขนดินทั่วไป SCP-115-1 ได้รับการค้นพบในสถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่ง คนงานพยายามจะเคลื่อนย้ายมันออกมา แต่พบว่ามันมีน้ำหนักมากมายมหาศาล จึงต้องใช้รถลากออกมา ปัจจุบัน SCP-115 ถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ และถูกเก็บเอาไว้ในโกดัง เก็บยานพาหนะที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างดี 3. SCP-516 รถถังนักต่อสู้ SCP-516 คือรถถังสมัยสงครามรุ่น T-55 ที่ถูกผลิตที่เมืองคาคีฟประเทศยูเครน ซึ่งวัตถุนั้นเคยเข้ารับการประจำการในหน่วยของทางการทหาร สภาพภายนอกของ SCP-516 นั้นมีร่องรอยขีดข่วนและเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ส่วนที่มีความผิดปกตินั้นคือส่วนอาวุธหลักของรถถัง ปัจจุบันคือปืน D10 ขนาด 100 มิลลิเมตร ซึ่งจากประวัตินั้น SCP-516 ได้ถูกเปลี่ยนป้อมปืนมาหลายต่อหลายครั้ง อาวุธที่ติดมากับ SCP-516 นั้นสามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยไม่มีความผิดปกติใดๆ สามารถขับและควบคุมได้ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ หากบรรจุกระสุนขนาด 100 มิลลิเมตร ลงในรางกระสุนปืน SCP-516 นั้นจะสามารถขยับปืนได้ด้วยตัวเอง เมื่อมีภัยคุกคาม หรือมีมนุษย์ผู้ใดพยายามที่จะสร้างความเสียหายแก่ SCP-516 นั้น มันจะทำการตอบโต้ทันที โดยหันป้อมปืนพร้อมกับเล็งเป้าไปยังเป้าหมาย และยิงกระสุนเพื่อทำลายเป้าหมายนั้นทันที SCP-516 นั้นจะจู่โจมเฉพาะคนที่จงใจจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับตัวมันเท่านั้น หากมันประเมินว่าภัยคุกคามนั้นไม่รุนแรง มันก็จะไม่ทำการตอบโต้ อย่างเช่น หากมีมนุษย์สักคนเข้ามาใช้หมัดต่อยตัวรถถัง มันก็จะไม่ทำอันตรายใดๆ SCP-516 จะไม่ทำอันตรายใดๆต่อมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ และจะไม่ยิงกระสุนใส่ผู้ที่ไม่ได้มีเจตนาต่อสู้กับมัน แม้ว่าจะถูกผู้ขับบังคับ และพยายามยิงกระสุน ระบบการยิงจะถูกขัดลำกล้องขึ้นมาทันที ไม่สามารถยิงได้ ปัจจุบัน SCP-516 ถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ ถูกกักเก็บไว้ณส่วนกักการยานพาหนะมาตรฐาน และจะต้องได้รับการตรวจสภาพ 2 ครั้งทุกๆสัปดาห์ แต่มีคำสั่งห้ามบรรจุกระสุน และเติมเชื้อเพลิงให้กับ SCP-516 โดยเด็ดขาด ยกเว้นสำหรับการทดลองเท่านั้น 4. SCP-1365 จักรยานแห่งความยุติธรรม SCP-1365 คือจักรยานที่ไม่มียี่ห้อ ที่ถูกผลิตในช่วงปี 2007 ที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ลักษณะภายนอกนั้นไม่มีความผิดปกติใดๆ นอกจากมีสติกเกอร์คำว่า จักรยานแห่งความยุติธรรม ติดลงบนตัวโครงจักรยาน เมื่อมนุษย์ผู้ใดพยายามที่จะขึ้นขี่ SCP-1365 และปั่นไปในระยะทางที่มากกว่า 20 เมตร SCP-1365 จะเข้าสู่สภาวะตื่นตัวทันที เมื่อ SCP-1365 เข้าสู่สภาวะตื่นตัว มนุษย์ผู้นั้นจะไม่สามารถควบคุมขาหรือมือในการบังคับจักรยานได้ ขานั้นจะถูกบังคับให้ปั่น SCP-1365 อย่างควบคุมไม่ได้ ส่วนแขนนั้นก็จะสูญเสียการควบคุม ไม่สามารถกำหนดทิศทางให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ หลังจากที่ขึ้นขี่เป็นระยะเวลา 10 นาที หรือขี่ไปเป็นระยะทาง 500 เมตร รถก็จะทำการบังคับมนุษย์ผู้นั้นออกจากจักรยาน ด้วยวิธีการพุ่งเข้าใส่กับสิ่งรอบข้างอย่างรุนแรง หรือบางครั้งจะสลัดมนุษย์ผู้นั้นออก แรงที่ SCP-1365 สลัดมนุษย์ออก และเกิดอุบัติเหตุจากการพุ่งชนใส่สิ่งรอบข้างนั้น สามารถสังหารมนุษย์ได้ทันที ซึ่งมีเพียง 10% จากการทดลองทั้งหมดเท่านั้น ที่รอดจากการเสียชีวิต แต่ก็จะเกิดอาการพิการตลอดชีวิต หรือเป็นอัมพาตทันที หลังจากผู้ปั่น SCP-1365 เสียชีวิต ภายใน 2-3 ชั่วโมง SCP-1365 จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และจะปรากฏตัวใกล้ๆกับสถานที่ที่เก็บจักรยานในที่สาธารณะ และ SCP-1365 จะซ่อมแซมตัวเองให้อยู่ในสภาพดี ไม่มีร่องรอยจากการชนครั้งก่อนใดๆ และรอให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นมัน และนำมันมาใช้งาน สถาบัน SCP ได้ทำการทดลองให้นักโทษ D34242 ขึ้นไปขี่ SCP-1365 หลังจากเสร็จสิ้นการทดลองพบว่า D34242 ถูกจักรยานพาไปพุ่งชนและเสียชีวิต เจ้าหน้าที่พบข้อความติดอยู่บนศพของเขาว่า หัวขโมยต้องเจอดี จักรยานทุกคันนั้นมีค่า และใครก็ตามที่ขโมยจากคนอื่นไปจะต้องเจอดี เป็นเวลาที่เราต้องเอาคืน เราจะกำจัดสวะพวกนั้นได้ ถ้าเราร่วมมือกัน ข้อความที่ปรากฏบนร่างของผู้เสียชีวิตนั้น เป็นตัวหนังสือลายมือแบบเดียวกับ ข้อความสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนตัวรถจักรยานที่เขียนว่า จักรยานแห่งความยุติธรรมนั่นเอง ปัจจุบัน SCP-1365 ถูกจัดให้อยู่ในระดับ safe ถูกจัดเก็บไว้อย่างดีเพื่อไม่ให้ใครนำไปใช้งาน เพราะทุกคนที่พยายามจะนำมันไปใช้จะถูก SCP-1365 เหมารวม คิดว่าเป็นขโมยทั้งหมด และมันจะทำการสังหารคนคนนั้นเพื่อผดุงความยุติธรรม 5. SCP-3707 รถลักพาตัว SCP-3707 คือรถที่มีรูปร่างภายนอก ตรงกับรถยี่ห้อ โตโยต้าแคมรี่ปี 2002 ติดแผ่นป้ายทะเบียนว่ามาจากรัฐมินนิโซตาประเทศอเมริกา ในสภาพปกติทั่วไป รถคันนี้ไม่แตกต่างจากคันอื่นๆที่เป็นรถรุ่นเดียวกัน ในช่วงเวลากลางวันหรือเวลาที่ไม่ดึกมาก มันสามารถขับและใช้การได้เป็นอย่างดี ยกเว้นแต่ว่า หากนำมันมาขับ โดยมีคนขับเพียงคนเดียวในช่วงเวลาตี 2ถึงตี 3จะเกิดสิ่งผิดปกติขึ้นนั่นคือ คนขับคนนั้นจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาทุกครั้ง และไม่ทราบว่าไปปรากฏตัวอยู่ที่ใด เพราะไม่มีใครสามารถกลับมาบอกได้สักครั้ง เหตุการณ์ประหลาดนี้จะไม่เกิดขึ้นเมื่อขับรถในช่วงเวลาอื่น หรือมีผู้โดยสารไปด้วยมากกว่า1คน จากการทดสอบด้วยการสะกดรอยตามผู้ขับขี่ไปก็พบว่า SCP-3707 ได้นำพาผู้ขับขี่ออกไปตามท้องถนนโดยปกติ แต่เมื่อถึงเวลาช่วงตี 2ถึงตี 3เมื่ออยู่ในเส้นทางเปี่ยวไม่มีใครสังเกตเห็น คนขับจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากนั้นจะพบว่า SCP-3707 จะไปจอดนิ่งๆใกล้ถนนห่างจากจุดที่หายตัวไป เพื่อรอคอยผู้เคราะห์ร้ายรายต่อไป และยังมีเรื่องประหลาดมากกว่านั้นก็คือ เมื่อสอบถามไปยังครอบครัวเพื่อนร่วมงานคนที่รู้จักของผู้ที่หายตัวไป ก็พบว่าไม่มีใครสนใจการหายตัวไปของคนคนนั้นมากนัก ทุกคนให้ข้อมูลเพียงแค่ว่า เคารพการตัดสินใจของเขา ซึ่งก็หมายความว่าทุกคนที่ใกล้ชิดเขาคิดว่าเขาตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตายไปเอง น่าประหลาดอย่างมากที่พวกเขาไม่สงสัย ไม่คิดที่จะแจ้งความ หรือคิดว่าเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม พวกเขารับรู้เพียงแค่ว่าคนคนนั้นขับรถออกไปยังสถานที่เปลี่ยวๆ เพื่อไม่ให้ใครเห็น แล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยวิธีการใดๆก็ไม่ทราบ ปัจจุบัน SCP-3707 ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคิด มีหลายครั้ง SCP-3707 จะหายตัวไปจากการกักกัน และมีรายงานว่าบางครั้งมันไปปรากฏตัวเป็นรถยนต์รุ่นอื่นๆได้อีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของ 5 รถประหลาดแห่งโลก SCP เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันสวยและก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย